ใกล้จะปีใหม่แล้ว ใครที่อยากจะเริ่มเก็บเงินแบบจริงๆ จังๆ สักทีมาฟังคลิปนี้กันค่ะ แน่นอนว่าการอยู่ออสเตรเลียเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างนะคะ ที่ไม่สามารถทำให้เราเลือกที่จะมีรายรับหลายทาง หรือว่าเลือกที่ทำงานแบบเต็มที่ได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยแทนที่เราจะไปโฟกัสที่รายรับนะคะ หวานเนี่ยเลือกมาโฟกัสแล้วก็มาควบคุมรายจ่ายของหวานแทน หวานเข้าใจทุกคนเลยนะว่าการที่เราอยู่ออสเตรเลียแล้วเราต้อง manage รายจ่ายของเราในแต่ละ week เนี่ยมันก็เหนื่อยมากพอแล้วนะคะไหนจะค่าเทอมค่ากินค่าอยู่ต้องรับผิดชอบตัวเอง บางคนต้องส่งเงินกลับบ้านด้วย ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งมันเป็นอะไรที่ท้าทายกับเรามาก ตัวหวานเองนะคะ ก็เป็นคนที่ใช้เงินเก่งมากเหมือนกันเนาะในปีแรกที่หวานอยู่ออสเนี่ยเรียกได้ว่าทุกอย่างมันดูแปลกใหม่ไปหมดเลยนะคะ มีเท่าไหร่หวานก็ใช้หมดเนาะหวานเนี่ยเริ่มมารู้จักคุณค่าของการมีเงินเก็บก็ในช่วงของปี 2018 ค่ะ ในช่วงของการที่หวานจะต้องต่อวีซ่านะคะ หวานเริ่มรู้สึกว่าถ้าเรามีเงินเก็บสักก้อนเราคงไม่ต้องมานั่งเครียดขนาดนี้ หวานเลยเริ่มศึกษาทุกช่องทางของการเก็บเงินนะคะ จนหวานเนี่ยมาค้นพบวิธีที่มันดีมากๆนะคะ แล้วหวานก็ใช้มาตั้งแต่ปี 2018 มาจนถึงทุกวันนี้ทำให้หวานเนี่ยมีเงินเก็บแบบจริง ๆ จังๆสักที สิ่งแรกที่เราควรจะเริ่มทำนะคะ ก็คือการสำรวจรอบตัวตัวเองก่อนว่าเรามีค่าใช้จ่ายไหนที่ไม่จำเป็น หรือมีค่าไลฟ์สไตล์ไหนที่เราสามารถตัดออกได้บ้างนะคะ โดยเริ่มจากการเขียนลงมาในแต่ละสัปดาห์นะคะ หรือว่าของใครที่เป็นรายเดือนเนี่ยก็เขียนแจกแจงเป็นรายเดือนลงมาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาแจกแจงรายละเอียดดูว่าค่าใช้จ่ายไหนนะคะ ที่เราสามารถตัดออกไปได้เลยนะคะ หรือว่าอันไหนที่เราควรจะลดนะคะ อย่างเช่นค่า subscription แบบ membership รายเดือนนะคะ บางคนเนี่ยเราสมัครไปทุกๆ อันไปก่อนนะคะ โดยที่เราจำไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะ ว่าเรามีหรือเปล่านะคะ กลับไปเช็คก่อนว่าตัวเองเนี่ยจ่ายค่าสมาชิกรายเดือนให้กับช่องทางไหนบ้าง อันไหนที่เราไม่ใช้นะคะ เราก็สามารถตัดออกไปได้เลยค่ะ อย่างอะไรที่เราสามารถลดได้นะคะ ก็จะเป็นค่าไลฟ์สไตล์ค่ะ เช่น เราอาจจะชอบไปสังสรรค์กับเพื่อนทุกอาทิตย์นะคะ การช้อปปิ้งบ่อยๆนะคะ อย่างอันนี้นะคะหวานขออนุญาตไม่ blame ความสุขของใครละกันเนาะ เพราะหวานมองว่าการที่เราใช้เงินไปกับของสิ่งนี้นะคะ มันก็คือเป็นการซื้อความสุขให้กับตัวเอง เราทำงานเหนื่อยแน่นอนว่าเราก็อยากจะมีความสุขของตัวเองบ้างในแต่ละสัปดาห์นะคะ แต่หากเราสามารถลองลดออกไปได้นะคะ เราจะเห็นเงินเก็บจำนวนนั้นเลยนะ ก่อนหน้านี้นะคะ หวานก็เป็นคนที่ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนทุกอาทิตย์เหมือนกันนะคะ ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยหวานออกไปเนี่ยไม่ต่ำกว่า 100 ดอลนะคะ ฉะนั้นเนี่ยหวานเลยเลิกที่จะออกไปสังสรรค์กับเพื่อนทั้งหมด 1 เดือนนะคะ แล้วหวานนำเงินที่ได้เนี่ยมาหย่อนลงไปในกระปุก ก็จะเห็นว่าหวานเนี่ยมีเงินเพิ่มเดือนละ 400 ดอลขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลยนะคะ โดยหวานเนี่ยจะไม่หักดิบตัวเองนะ หวานอาจจะออกไปเจอเพื่อนบ้างนะคะ อาจจะเป็นเดือนละครั้งนะคะ หรือว่าถ้าเกิดไปเจอเพื่อนเนี่ยเราก็อาจจะไปเจอแบบอื่นนะที่เราไม่ต้องใช้เงินจำนวนนั้นนะคะ อาจจะไปเจอที่สวนสาธารณะ หรือว่าอาจจะไปเดินเล่นที่ทะเลนะคะ อันนี้เราก็สามารถมองหาอะไรที่มันมาทดแทนได้นะคะ โดยที่ไม่ตัดความสุขของตัวเองออกไปค่ะ หรืออีกอย่างนะคะก็คือการซื้อของมากักตุนนะคะ ของตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยส่วนใหญ่นะคะเขาจะลดทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องซื้อมากักตุนนะคะ นอกจากว่ามันเป็นของจำเป็นที่เราจะต้องใช้จริง ๆนะคะ ให้คิดก่อนซื้อนะคะ อย่าซื้อแล้วก็ค่อยไปคิดทีหลังว่าจะเอาไปทำอะไรนะ เพราะว่าตัวหวานเนี่ยเคยเป็นมาก่อนนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่หวานทำพร้อมกับ step แรกเลยนะคะ ก็คือการรื้อของออกมาให้หมดนะคะ แล้วก็ดูว่าตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้แล้ว สิ่งไหนที่เราไม่ได้แตะมานานมากแล้วนะคะ หวานก็จะเอาไปขายให้หมดค่ะ ซึ่งการขายของของหวานนะคะ ก็ขายตาม Facebook Marketplace ขายตามกลุ่มต่างๆนะหรือว่าการนำไปขายที่ตลาดมือสองค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือการตั้งเป้าหมายค่ะ หวานมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะสำเร็จได้นะคะ หากเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ การตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน มีกรอบเวลาให้ชัดเจนนะคะ มันจะทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นค่ะ ว่าเราอยากจะเดินทางไปใน step ไหนและจะไม่หลงทางค่ะ โดยการเริ่มตั้งเป้าเงินเก็บนะคะ เราอาจจะมองจากก้อนเล็กๆก่อนนะคะ แต่เป็นก้อนที่ท้าทายและไม่หักโหมตัวเองจนเกินไป การทำอะไรที่มันกดดันตัวเองมากๆนะคะ เราจะทำได้ไม่นานค่ะ เพราะเราไม่มีความสุขที่จะทำกับมัน หวานนะคะ จะตั้งเป้าหมายในระยะยาวและระยะสั้น แต่ว่าให้มันสอดคล้องกันค่ะ อย่างเช่นเรามีวีซ่าที่ออสเตรเลีย 2 ปีนะคะหวานอยากจะมีเงินเก็บเนี่ยอย่างน้อยปีละ 5,000 ดอลในแต่ละเดือนเนี่ยหวานจะต้องเก็บให้ได้อย่างน้อย 500 ดอลแล้วก็มาแจกแจงในแต่ละสัปดาห์ว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยหวานจะต้องมีเก็บอย่างน้อย 100ถึง120 ดอลนะคะ แน่นอนว่า 100 ดอลเนี่ยมันอาจจะดูไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดเราทำและทำมันต่อไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายเนี่ย100 มันก็จะกลายเป็น 5,000 ดอลเองค่ะ แอบบอกนะคะ trick อีกหนึ่งอย่างของหวานนะคะ ก็คือการหาความสุขของตัวเองด้วยนะคะ ในระหว่างทางเก็บเงินค่ะ แน่นอนว่าเราต้องทำงานแล้วเราก็ต้องเรียนนะคะ มันเหนื่อยแล้วมันก็หนักมากๆนะคะ ฉะนั้นอย่าลืมหาความสุขให้กับตัวเองด้วยนะคะ อาจจะเป็นในแต่ละสัปดาห์หวานจะพาตัวเองออกไปกินคาเฟ่ดีๆสักมื้อนึงนะคะ หรือว่าการซื้อของเล็กๆน้อยๆให้กับตัวเองนะคะ เป็นกำลังใจที่เราทำสำเร็จในแต่ละสัปดาห์ค่ะ อย่างที่3นะคะก็คือการทำรายรับรายจ่ายค่ะ การทำรายรับรายจ่ายจะทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นนะคะ ว่าเรามีรายรับในแต่ละสัปดาห์เท่าไหร่ และเรานำเงินไปลงกับส่วนไหนมากที่สุด แล้วเราจะสามารถลดมันได้อย่างไรนะคะอย่างหวานนะคะจะ set weekly expense ของตัวเองเลยนะว่าใน 1 สัปดาห์เนี่ยหวานจะสามารถใช้จ่ายเงินได้เท่าไหร่นะคะ อย่างเช่นหวานอาจจะเซตไว้ที่ 100 ดอลพอมันมีสินค้าออกใหม่หรือว่ามีของออกใหม่เนี่ยหวานก็จะดูว่ามัน cover กับ 100 ดอลที่หวานมีไหมหรือหวานจะต้องเก็บเงินอีกสัก 2-3 อาทิตย์นะคะเพื่อที่จะได้สิ่งนั้นและไม่กระทบกับเงินเก็บหรือว่ากระทบกับเงินส่วนอื่น อย่างที่ 4 ค่ะก็คือการสร้าง Account เงินเก็บนะคะ โดยหวานอยากจะแนะนำให้แยกเป็น category ให้ชัดเจนนะคะว่าส่วนนี้ใช้กับอะไร ส่วนนี้ใช้กับอะไร แล้วก็ส่วนไหนคือเงินเก็บ ในส่วนของเงินเก็บนะคะ หวานจะแยกออกไปอีกบัญชีธนาคารเลยนะคะ มีแค่แอปพลิเคชันจะไม่มีบัตรกดเงินนะคะ แล้วหวานเนี่ยจะแวบไปดูน้องนะคะ แค่ปีละ 4 ครั้งเพื่อให้ชื่นใจว่าฉันมีเงินเก็บเท่าไหร่แล้วแค่นั้นเองนะคะ จะไม่ไปแตะต้องน้องนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่หวานใช้ตอนที่ถือวีซ่านักเรียนนะคะ นั่นก็คือ 50 30 20 ค่ะ 50 เนี่ยหวานจะถือว่าเป็น fixed cost นะคะ เป็นค่าใช้จ่ายที่เราจำเป็นที่จะต้องจ่ายในแต่ละสัปดาห์ค่ะ อาจจะมีพวกค่าเช่าบ้าน ค่าโทรศัพท์ ค่าบัตรโดยสารนะคะ แล้วก็พวกค่า grocery ค่ะ 30 นะคะ หวานจะแบ่งเป็นค่าเทอมค่ะ เนื่องจากว่าอาจจะต้องชำระค่าเทอมเองเนาะ ฉะนั้น 30% นี้นะคะ ก็จะเป็นค่าเทอมของหวานทั้งหมดค่ะ ส่วนอีก 20% นะคะ หวานจะแบ่งเป็นเงินเก็บ 15%ค่ะ และอีก 5%ก็คือการท่องเที่ยวค่ะ ในตอนนั้นนะคะ ในแต่ละปีเนี่ยหวานก็จะนำ 5% เนี่ยมาซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะ โดยหวานจะ set goal ไว้ว่าในแต่ละปีหรือว่าในแต่ละเดือนในช่วงเวลานั้นเนี่ยหวานอยากทำอะไรบ้างนะคะ อาจจะเป็นกินข้าวดีๆให้กับตัวเองสักมื้อนะคะ การซื้อของขวัญวันเกิดให้กับตัวเอง การซื้อสิ่งของที่เราอยากได้มานานแล้วนะคะ หรือว่าการนำเงินไปท่องเที่ยว หรือว่าการไปเยี่ยมพ่อแม่ที่ไทยค่ะ การจัดสัดส่วนเงินให้ชัดเจนแบบนี้นะคะ จะทำให้เรามีระเบียบวินัยในการใช้เงินมากขึ้นค่ะ เราจะมองเห็นภาพว่าเราเอารายจ่ายไปลงกับอะไรบ้างนะคะ แล้วมันสวนทางกับรายรับของเราหรือเปล่า ถึงแม้ว่าสุดท้ายนะคะ การเก็บเงินของเราเนี่ยในแต่ละสัปดาห์อาจจะเป็นแค่ก้อนเล็กๆ 50 ดอล20 ดอลนะคะ แต่หากเราทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ สุดท้ายเงินก้อนนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มพูนขึ้นมาเรื่อยๆเองค่ะมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ หวานเข้าใจดีค่ะว่าพื้นฐานทางการเงินของแต่ละคนเนี่ยมันมีไม่เท่ากันค่ะ แต่หากเป็นไปได้นะคะ ก็อย่าพยายามที่จะเป็นหนี้หรือว่าการใช้เงินเกินตัวกับสิ่งของที่ไม่จำเป็นค่ะ ที่ออสเตรเลียค่ะจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้กำลังฮิตมากๆอยู่นะคะ นั่นก็คือการใช้แอปพลิเคชันผ่อนของ การใช้แอปพลิเคชันผ่อนของเราต้องมาดูตัวเองก่อนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรามีเงินที่จะ cover ของสิ่งนั้นไหม หรือว่าจริง ๆ แล้วเรากำลังนำเงินอนาคตมาซื้อของสิ่งนั้นอยู่ หากเรากำลังใช้เงินอนาคตซื้ออยู่ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เรานำรายรับของเราที่จะได้ในอนาคตมาหมุนเงินเพื่อใช้หนี้นะคะ แทนที่จะนำเป็นเงินเก็บ ฉะนั้นเนี่ยก่อนจะใช้นะคะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยคิดดีๆคำนวณดีๆนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจใช้มันลงไปค่ะ ทุกวันนี้นะคะถึงแม้ว่าหวานเนี่ยจะไม่ต้องนำเงิน 30%นั้นไปจ่ายค่าเทอมแล้วนะคะ มีรายรับเพิ่มขึ้นรายจ่ายน้อยลงนะคะ แต่หวานก็ยังคงไลฟ์สไตล์ตัวเองแบบเดิม นั่งรถบัสไปทำงาน กินข้าวที่ร้านเดิม ไลฟ์สไตล์แบบเดิม แต่งตัวแบบเดิม เวลาจะซื้ออะไรหรือจะทำอะไรเนี่ยหวานคิดแล้วคิดอีกนะคะ คิดเยอะมากๆเลยว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่เราจะเสียมันไหมนะคะ เพราะว่าตัวหวานเนี่ยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาแล้วนะคะ มันทำให้เรารู้คุณค่าของเงินดีมากๆเลยค่ะทุกคน ก็หวานหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนที่กำลัง plan ที่จะเก็บเงินนะคะ ปีใหม่แล้วเราก็เริ่มอะไรใหม่ ๆ ได้นะคะ ไม่มีอะไรที่สายเกินไปค่ะ ใครมี trick ดีๆหรือมีอะไรแนะนำดีๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ล่างๆได้เลยนะคะ มาสร้าง community ดีๆด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ